สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากคลิปในเรื่องของสุขภาพองค์รวม ซึ่งครูโอได้พูดถึงแนวคิดแล้วก็ปรัชญาสุขภาพองค์รวมเอาไว้นะครับ ก็น่าจะทำให้พวกเราได้มองเห็นว่าสุขภาพที่ดีได้ก็จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญทั้งสี่ด้าน ที่มีความสัมพันธ์แล้วก็สมดุลกันนะครับ ทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมแล้วก็จิตวิญญาณ หากองค์ประกอบทั้งสี่ด้านนั้นมีสภาวะที่สมบูรณ์และสมดุลซึ่งกันและกัน ก็จะส่งผลให้เกิดสุขภาพที่ดีได้ การวิเคราะห์ถึงสุขภาวะโดยพิจารณาองค์ประกอบของสุขภาพทั้งสี่ด้าน ก็จะช่วยในการวางแผนแล้วก็กำหนดแนวทางในการสร้างเสริมสุขภาพของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนการในการสร้างเสริมสุขภาพของบุคคล รวมไปถึงการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนกันนะครับ ว่ามีกระบวนการและขั้นตอน และมีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไร มาร่วมเรียนรู้แนวทางในการสร้างเสริมสุขภาพไปพร้อมๆกัน กับครูโอนะครับ
'Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe.
การสร้างเสริมสุขภาพเป็นแนวคิดเชิงรุก เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย การเกิดอันตรายและการสูญเสียจากโรค อุบัติเหตุ และภัยทางสุขภาพ ให้ทุกคนในสังคมมีสุขภาพดี มีอายุยืนยาว ลดปัญหาสุขภาพ และปัญหาสาธารณสุขของประเทศ การสร้างเสริมสุขภาพ Health Promotion หมายถึงกระบวนการต่างๆ ที่จะเพิ่มศักยภาพของประชาชนให้มีความสามารถในการดูแลและพัฒนาสุขภาพให้ดีขึ้นโดยดำเนินการร่วมกันทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน และสังคม ส่งผลให้ประชาชนมีสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา รวมไปถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดี หลักการสร้างเสริมสุขภาพ มุ่งเน้นให้ประชาชนได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้ดีขึ้น เพิ่มศักยภาพของบุคคล ชุมชน และสังคม ให้สามารถดูแลสุขภาพของตนเองและชุมชนได้และร่วมกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย ปราศจากโรค ให้ความสำคัญกับทุกปัจจัยที่เกี่ยวกับภาวะสุขภาพ โดยใช้แนวทางในการสร้างเสริมสุขภาพดังนี้ หนึ่ง มุ่งสร้างสุขภาพแบบองค์รวม โดยให้ความสำคัญทั้งสุขภาพกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม สติปัญญา หรือจิตวิญญาณ และสภาวะแวดล้อมรอบตัว สอง เน้นการดำเนินงานแบบบูรณาการ คือประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในชุมชน และ สาม ใช้วิธีการสร้างเสริมสุขภาพที่หลากหลาย เช่น การให้ความรู้ หรือการให้สุขศึกษา การบังคับใช้กฎหมาย และการสร้างแรงจูงใจเป็นต้น สำหรับกลวิธีในการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนของประเทศไทย ประเทศไทยได้ใช้แนวทางในการสร้างเสริมสุขภาพ โดยอ้างอิงกฎบัตรออตตาวา ซึ่งมีที่มาจากการประชุมการสร้างเสริมสุขภาพโลกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ณ กรุงออตตาวา ประเทศแคนาดา โดยมีกฎที่เรียกว่ากฎบัตรออตตาวา หรือ Ottawa Charter เพื่อให้ทุกประเทศนำมาใช้เป็นรากฐานในการสร้างเสริมสุขภาพของประชาชนในประเทศ โดยกำหนดกลวิธีไว้ดังนี้ หนึ่ง การสร้างนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพ สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการมีสุขภาพที่ดี สาม การสร้างเสริมชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สี่ การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล และ ห้า การปรับเปลี่ยนระบบสุขภาพ
There's not much to do when all I can is thinking about you.
หลักการสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกัน
Not doing well,
โรคของบุคคลและชุมชน ที่ สำคัญก็คือการให้ทุก
don't know where you are,
คนในชุมชนเข้ามามี ส่วนร่วมทั้ง
'cause you're not here.
กระบวนการ ตั้งแต่การกำหนดนโยบาย
It's been way too long.
และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ การ จัดการกับปัจจัย
If I could lay down beside you,
เสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทั้ง การจัดการกับสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในชุมชน
I would, I would. When nothing really matters,
เพื่อ ป้องกันการเจ็บป่วยและการตายจากโรคที่ สามารถป้องกันได้
that's all I wanna do.
ให้ทุกคนมีสุขภาพที่ ดีอย่าง
I hope that you are safe and
ยั่งยืน โดยในแต่ละภาคส่วนของชุมชนก็จะมีบทบาทและความ
that I will see you soon. If I could lay down beside you,
รับผิดชอบในการสร้าง เสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคที่แตกต่างกันไป
I would, I would.
บุคคลและครอบครัวมีบทบาทความรับผิดชอบในการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับชุมชนและสังคม แต่ละฝ่ายต้องร่วมมือและประสานงานกันในการดำเนินการแต่ละด้าน ชุมชนและสังคมประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นหน่วยงานที่ให้ความสนับสนุนทั้งงบประมาณ กำลังคน อาคารสถานที่ ให้การสร้างเสริมสุขภาพของแต่ละชุมชนประสบความสำเร็จ
There's not much to do when all I can is thinking about you.
ปัจจุบันสังคมให้ความสำคัญกับการสร้างเสริมสุขภาพแบบบูรณาการ
Not doing well,
ที่ มีรูปแบบให้
don't know where you are,
หน่วยงานและองค์กรจากภาคส่วน ต่างๆ และชุมชน
'cause you're not here.
ร่วมกันทำงานโดยใช้วิธี การสร้างเสริมสุขภาพแบบผสมผสาน
It's been way too long.
เช่น โครงการ พัฒนาชุมชน
If I could lay down beside you,
แออัด ที่จะต้อง มุ่งพัฒนาคุณภาพ ชีวิตในหลายด้านของคนที่อยู่ในชุมชน
I would, I would.
ทางด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม
When
การจัดหาน้ำ
matters,
สะอาด
that's all I wanna do.
การป้องกันโรค การลด อาชญากรรมและการสร้างรายได้เป็นต้น
I hope that you are safe and
ซึ่งเป็นโครงการที่ครอบคลุมคนส่วนใหญ่ในชุมชน
that I will see you soon. If I could lay down beside you,
มากกว่าการ แก้ปัญหาระดับตัวบุคคล ให้ความสนใจ
I would, I would.
กับปัจจัยด้านสังคมและสภาพแวดล้อม ซึ่งการดำเนินโครงการจะต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและครอบคลุมปัญหา
I would.
เช่น หน่วยงานที่ทำงานด้านโรคหัวใจ ด้านปอด
I would.
และโรคมะเร็งในประเทศแคนาดา ได้ร่วมมือกันเพื่อทำโครงการรณรงค์เรียกร้องความสนใจจากสาธารณะ และการดำเนินการของรัฐบาล ในปัญหาเกี่ยวกับอันตรายทางสิ่งแวดล้อมต่อสุขภาพในสองประเด็นคือ สิทธิของประชาชนในการได้รับข้อมูลข่าวสาร และเรื่องคุณภาพอากาศ โดยเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการ เช่น การออกข้อบังคับ ให้มีการแสดงส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ทุกชนิดที่ใช้กับคน และหากมีส่วนประกอบของสารพิษ หรือสารก่อมะเร็ง ก็จะต้องแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน จะเห็นได้ว่าการสร้างเสริมสุขภาพไม่ได้ทำโดยแยกปัญหาเฉพาะเรื่อง แต่คำนึงถึงปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ที่มีผลต่อพฤติกรรมสุขภาพของคนในชุมชนร่วมด้วย ซึ่งประเทศไทยก็ดำเนินการในแนวคิดนี้เช่นกัน
There's not much to do when all I can
การเสริมสร้าง สุขภาพของคนในชุมชน
is thinking about you.
จึงเป็นหน้าที่ และความรับผิดชอบของทุกคนเพราะภาวะ
Not doing well,
สุขภาพของคนในชุมชนเป็นผล จากปัจจัยหลายอย่าง
don't know where you are,
มิใช่แค่เพียงเรา ปฏิบัติตัวดีแล้ว
'cause you're not here.
สุขภาพจะดีด้วยแน่นอน เนื่องจากยังมีปัจจัยอื่นที่มีความเกี่ยวข้อง
It's been way too long.
และส่งผลให้มีสุขภาพดี หรือไม่ดีอีกหลายปัจจัย
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you.